กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้ 4 ตัวเปิดของ 4 ค่ายรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย มีอะไรกันบ้าง ไปดูนะครับ 1. Honda Fighter Honda Fighter 135 นะครับ หรือที่เรียกกันว่า HX 135 คันนี้ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งก่อนเนื่องจากว่าของ Honda เนี่ยผมไม่รู้ว่าคันที่ฮิตฮิตหรือว่าคันที่เป็นคันแรกของประเทศไทยในค่าย Honda มีอะไรนะครับ ผมไม่แน่ใจก็เลยยก Fighter 135 คันนี้มาเป็นอันดับหนึ่งนะ Honda Fighter นะครับมีขนาดความจุกระบอกสูงที่ 133 cc นะ แต่บางคนก็จะเรียกว่า Fighter 135 คันนี้เป็นคู่กัดกับ RXZ เรานะครับ Honda Fighter เนี่ยมันมีความพิเศษคือมันเป็นเสื้อลมหนึ่งเดียวที่มีระบบไอเสียแบบวาล์วหรือที่เรียกว่า ATAC ใช่ป่าวะ <laughs> อาจจะเรียกว่า ATAC หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเกิดไม่ทันนะ Honda Fighter นะครับเป็นรถสองจังหวะสูบเดียวที่ระบายความร้อนด้วยอากาศ มีแรงม้าถึง 21 แรงม้านะครับในรอบ 9,000 รอบต่อนาทีนะ และมีเกียร์ถึง 5 สปีดนะครับ แต่ว่า RXZ เราไปไกลกว่าคือมี 6 สปีด แต่ว่าเห็นเขาว่าจะมี RXZ ตัวแรกที่มีเกียร์แค่ 5 สปีดจริงเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ 2 Kawasaki AR 125 คันนี้เป็นรถหม้อน้ำคันแรกในประเทศไทยนะครับ ฟังดีๆนะ เป็นรถหม้อน้ำคันแรกในประเทศไทยนะครับ AR 125 ยังเป็นรถที่คว้าแชมป์ชัยชนะของ Kawasaki นะครับ ในการแข่งขันฤดูกาลปี 2526 ด้วยนะ ต่อเนื่องถึง 2527 นะครับ แล้วก็ AR 25 เนี่ย มันยังมีตัวพิเศษด้วยนะ เหมือนตัวท็อปอะตัวท็อปที่เหมือนออกมาฉลองยอดขายนะครับ และยังมีนักมวยชื่อดังมาเป็นพรีเซนเตอร์ในยุคนั้นๆด้วยนะครับ นั่นก็คือคุณสามารถพยัคฆ์อรุณ ชื่อนี้เคยได้ยินกันไหมนะครับ ชื่อนี้คือแต่ก่อนผมเด็กๆเนี่ยก็เคยได้ยินปะปายนะ พ่อผมก็ชอบดูมวยมากๆเลยก็เคยได้ยินติดหูอยู่บ้างนะครับ สามารถพยัคฆ์อรุณเนี่ยคือนักมวยแชมป์โลก คนที่ 10 ของไทยนะครับ แล้วก็ AR 25 ก็ยังได้ฉายาว่ายอดเทคโนโลยีแห่งทศวรรษด้วยนะครับเนื่องจากเจ้า AR 25 เนี่ย ผมไม่ค่อยจะมีข้อมูลกับมันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไปหาข้อมูลในหลาย ๆ ที่ก็ไม่ได้จะเจอวันเดือนปีที่ผลิตหรือวันที่วางจำหน่ายนะครับ ก็หาข้อมูลตรงนี้ไม่เจอแต่ว่ามันเป็นรถหม้อน้ำคันแรกในประเทศไทยนะครับ ต่อมาอันดับที่ 3 Suzuki RGV 150 คันนี้ทุกคนต้องรู้จักนะครับ และมันเป็นรถ 150 คันแรกที่นำเข้ามาในประเทศไทยนะครับ RGV เนี่ยก็จะมีด้วยกัน 3 โฉมนะครับ ก็จะมีหน้าสั้นหน้ายาวแล้วก็เมกะโทนที่เป็นโฉมสุดท้ายนะครับ RGV นะครับเปิดตัวในประเทศไทยเราเมื่อปี 228 โอ้โห กูยังไม่เกิดเลยนะครับ อันนี้ใน RGV เนี่ยคือมันค่อนข้างจะมีข้อมูลที่ครอบคลุมนะครับ ก็เลยหาข้อมูลมาได้ค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับ ชื่ออีกชื่อหนึ่งของ RGV นะครับ นอกจาก AVG ที่ว่ามันจะรวดเร็วแล้วก็เป็นจิโกโลเดียวแล้วคือฉายาคันนี้มันเยอะมากๆ อีกฉายาหนึ่งคือจรวดทางเรียบนะครับ ฉายานี้ไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยจริงๆของ RGV เนี่ยเคยพูดไปแล้วนะครับ มันมีสาเหตุมาจากว่ามันได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์สำคัญของโลกนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าจดจำนะ แต่ส่วนมากหลายๆคนก็จะไม่รู้นะครับ กูเองก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับนั่นก็คือช่วงนั้นเนี่ยคือนาซามีการปล่อยกระสวยอวกาศนะครับสู่ชั้นบรรยากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 3 ตุลาปี 2528 ซึ่งแม่งตรงกับวันที่ RGV อ่ะเปิดตัวในประเทศไทยพอดีเลยนะ จนได้ฉายาจรวดทางเรียบนั่นเองนะครับ RGV เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์แบบ 2 จังหวะ ซึ่งระบายความร้อนด้วยลมอย่างที่รู้ๆกันนะครับ ปริมาณจุกระบอกสูบก็ 147 ซีซีก็ตีเป็น 150 นะครับตั้งแต่ช่วงที่มันออกมาเนี่ยยอดขายก็ค่อนข้างจะดีนะครับ ค่อนข้างจะดี เพราะว่ามันเป็นรถ CC ที่เยอะ ก็คือรถใหญ่แต่ว่าไม่มีหม้อน้ำอันนี้คือข้อเสียของมันนะครับ RGV เนี่ยมีถึง 28 แรงม้านะครับในรอบ 9,500 รอบต่อนาที ซึ่งมีมากกว่าไฟเตอร์ถึง 7 ตัวเลยใช่ไหม <laughs> ถือว่ามากกว่าไฟเตอร์นะครับ ก็อย่างว่าในรถ 150 นี่ใช่ไหม RGV เนี่ยยังเป็นลีดเสื้อนะ ยังไม่เป็นลีดแข็งนะครับ ยังเป็นค่อนข้างจะเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะเป็นรุ่นเก่า แต่ว่าก็ได้รอบที่จัดจ้านมากๆเลยนะครับ แล้วมีระบบเกียร์ถึง 6 เกียร์ด้วยกันเลยนะ ก็มันออกมากัดไฟเตอร์ ออกมากัด RXZ ออกมากัด AR 125 แม่งกัดทุกค่ายเลยในจังหวะนั้นแหละนะครับ RGV เนี่ยผมยอมรับเลยมันเป็นรถที่เร็วมากๆเลยนะ แต่ว่าข้อเสียคือมันไม่มีหม้อน้ำ4 ตัวสุดท้ายของเรานะครับ นั่นคือ VR 150 นั่นเอง VR 150 เนี่ยก็คือข้อตาม RGV มาเลยนะ จากที่ RGV ออกมาได้ 2 ปีนะครับ ก็คือ VR เนี่ยมันผลิตมันวางผลิตครั้งแรกในประเทศไทยเนี่ยคือปี 2530 ผมก็ยังไม่เกิดอยู่ดีนะครับ แต่ VR คือรถหม้อน้ำ150 คันแรกของประเทศไทยแม่งโคตรน่าภูมิใจใครขี่ VR มึงภูมิใจไว้เลยนะ ว่าแม่งเป็นรถ 150 ที่มีหม้อน้ำคันแรกของประเทศไทย ใครขี่ RGV ก็เช่นกันนะครับ คุณควรจะภูมิใจนะ เพราะมันเป็นคันแรกในประเทศไทย AR ก็เหมือนกัน AR แม่งยิ่งหายากเข้าไปใหญ่นะครับ ใครมีไว้คุณควรจะภูมิใจแล้วไม่ต้องไปขายมันนะว่ามันเป็นคันแรกในประเทศไทยที่คุณหาไม่ได้แล้วนะครับ ไม่มีอีกแล้ว VR 150 นะครับ ก็จะมาพร้อมสโลแกน พลังจัดมาชกาดหรือชื่อเล่นราชสีห์ชื่อแม่งโคตรดุดันเลย แต่ว่าไม่มีใครรู้จักฉายามันเลยนะ เดี๋ยวว่างๆกูจะลองไปทำคอนเทนต์ถามนะ ถามคนที่ขี่ VR รู้จักฉายามันไหมนะ ซึ่งกูเองก็ไม่รู้จักนะครับ นะ VR เป็นรถ 150 คันแรกในประเทศไทยที่มีหม้อน้ำออกมากัด RGV นะครับ หลังจากนั้นที่มันออกมาเนี่ยมันทำยอดขายนำ RGV เลยนะ เพราะว่ามันมีหม้อน้ำไงแล้วก็มีระบบเกียร์ถึง 6 เกียร์ไม่ต่างจาก RGV นะครับ เพียงแต่ว่าราคามันจะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าตอนนั้นทองก็ยังบาทแล้วไม่กี่พันใช่ไหม VR เนี่ยก็จะมีความจุในกระบอกสูบคือ 147 ซีซีซึ่งเท่า RGV เป๊ะๆนะครับ แต่อาจจะต่างกันที่ช่วงชักนิดหน่อย แต่ก็ปัดเป็น 150 อยู่ดีใช่ไหมล่ะนะครับ อันนี้มีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 28 แรงม้าในรอบ 9,500 รอบต่อนาที รู้สึกว่าแม่งเท่า RGV เป๊ะเลย <laughs> อันนี้ต้องขอเกริ่นก่อนว่า VR ที่นำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยที่แม่งอะไรๆมันเท่า RGV ไม่ว่าจะเป็นแรงม้าเรื่องของแรงบิดหรืออะไรก็แล้วแต่ในรอบของรถนะครับ เกียร์ก็ 6 สปีดเท่ากันอะไรเท่ากันเนี่ยทำไมในบางส่วนมันแรงกว่า RGV ใช่ไหม เพราะตอนนั้นมันผลิต VRR ออกมานะครับ อันนี้เราพูดถึง VR นะ VR ที่เป็นตัวแรกของผมที่เคยมีนะครับ ก็คือเป็นรถคันแรกในประเทศไทยที่เป็นรถ 150 คันแรกในประเทศไทยที่มีหม้อน้ำนะครับ ซึ่งมันเอาออกมากัด RGV นั่นแหละ แต่ว่าอะไรๆมันก็เท่ากัน มันเลยพัฒนา VRR มาแล้วหลังจากนั้นนะครับ ค่ายต่างๆ ก็ผลิตรถที่มีวาล์วออกมาก็NSR KR แต่ก่อน Victor เป็นเครื่องใบพัดใช่ไหมนะครับ มีวาล์วไหมวะ รู้สึกว่ามันเป็นเสื้อตึกหรือเซอร์หรือสักอย่างที่เป็นเสื้อตึกที่ไม่มีวาล์วข้อมูลไม่แน่นขออภัยด้วยนะ <laughs> นะครับ ก็นั่นแหละ มันเลยทำให้ VR ตัวแรกไม่ค่อยเป็นที่นิยมเลยครับ เผลอๆยอดขายของมันเนี่ยไม่น่าจะถึง 20,000 คันในประเทศไทยด้วยนะ แล้วหลังจากนั้นมันก็ผลิต VRR ออกมานะครับ แต่ว่า VRR เนี่ยมันเป็นตัวตูดกลมนะ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นตูดเป็ดนะครับ เป็นตูดกลมที่ใช้ไส้ในของ TZR ไปแล้วนะครับผม อ่ะ ก็ข้อมูลหลักๆ ก็จะประมาณนี้ ใครที่มีรถ 4 คันในค่ายนี้ไว้ครอบครองคุณควรจะภูมิใจว่าเป็นคันแรกของประเทศไทยอย่างว่านะครับ ใน Honda ผมสองจิตสองใจมากว่าผมจะยกตัวอย่างแดดหรือว่าจะเป็นไฟเตอร์ดี แต่ว่าก็เอาเป็นไฟเตอร์แล้วกัน เพราะว่ามันไม่มีใครเหมือนส่วนแดดเนี่ยที่มันท็อปที่สุดคือมันทำยอดขายถึง 1 ล้านคันในประเทศไทยนะครับ อ่ะโอเค คลิปนี้เราจบไว้แค่นี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อยากให้ทำคลิปแบบนี้เพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันไหนหรือรุ่นไหน ถ้าทำได้มีข้อมูล ผมจะหามาลงให้ คลิปนี้ไม่มีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ